ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ผู้ติดตามทุกช่องทางนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่15นะครับ2515พฤษภาคม2568นะครับ ผมมีรถมาให้พี่น้องได้ชมนะครับเป็นรถคูโบต้านะครับ ขนาด36แรงม้านะครับเป็นตัว Special นะครับ เป็นตัว L3608 Special นะครับ เพื่อท่านใดที่กำลังหาอยู่นะครับ เพื่อท่านใดที่กำลังหารถใส่การใช้งานนะครับขนาดเล็กๆไปไว้ใส่น้ำ หน้าใส่ของใส่ของเจ้าของนะครับ รับจ้างก็ได้นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี57นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับมาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับเป็นด้านหน้าพันพ่วน นะครับตรงรุ่นนะครับเครื่องเกียร์ดีเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมเบิ่งรอบๆคันนะครับ นี่นะครับเป็น3608 SP Special นะครับเป็น รุ่นนี้เป็นเกียร์ไต่พวงมาลัยนะครับ เป็นเกียร์ข้อนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับเป็นเกียร์ รุ่นเก่าจะเกียร์จะอยู่ข้างนี่นะครับ รถคันนี้ใช้งาน 1,983 ชั่วโมงนะครับไม่ขึ้นปกตินะครับ 1,983 ชั่วโมงนะครับสีนี่เป็นสีเดิมทั้งคันนะครับสีเป็นสีเดิมทั้งคันยางสภาพยางกะ ยางหน้า จักประมาณ 60-70 ยางหลังกะ ตีไปจัก 60% ครับพอได้อยู่ปี2ปีนะครับ สีนี่เป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ หลังคามีแตกนิดนึง ขอขายตามสภาพก่อนนะครับ เบาะผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับเบาะผมเปลี่ยนให้แล้วก็มีสีถลอกแน่นะครับ นี่นะครับ รถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับใช้งาน 1,980 กว่าชั่วโมงนะครับ สีนี่เป็นสีเดิมนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับเครื่องเดิมนะครับเครื่องไม่เคยแกะ นะครับเครื่องไม่เคยแกะนะครับนี่ มีสีถลอกตามคานนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับรถคันนี้ไม่มีรั่วซึมนะครับ ไฟหน้าอยู่ครบนะครับบ่แตกนะครับไฟหน้า อยู่ครบนะครับบ่แตกนะครับนี่ เป็นรถสีเดิมนะครับ สีเดิมเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เป็นรุ่น3608 SP นะครับ ยางก็พอได้นะครับยางพอได้ นะครับผานเป็นผานหานะครับ ผานหาตาช้างนะครับ225 อีโปนะครับ ท้าย แห้งๆนะครับ มีร่องรอยการเปลี่ยนสิ้นเป็นอย่างมาแล้วนะครับท้ายแห้งๆนะครับ ตัวราคาไว้อยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ 249,000 บาทนะครับสนใจโทร 0644049068 ครับ 249,000 บาทนะครับมาเลือกมาชมเลยครับมาลองเบิ่งมาลองขับนะครับว่ามันสมเงินของท่านบ่นะครับ 249,000 นะครับเป็นตัว SP นะครับไม่ใช่ DT นะครับตัว DT ผมก็มีนะครับตัว DT ผมขาย 200,000 นะครับ แต่ผมพันได้เก็บงานนะครับนี่3ชิ้นนะครับผมขาย 200,000 นะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัว DT นะครับเป็นเสากลมนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นตัว SP แล้วนะครับนี่ เป็นตัว SP นะครับ คมใบมีดเรือเต็มนะครับนี่คมใบมีดเรือเต็ม พร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้พร้อมใช้งาน249,000 บาทนะครับมาเลือกมาชมได้นะครับมาลองขับเบิ้งนะครับว่ามันสมเงินของท่านบอนะครับ นะครับ รถผมบ่ได้ทำสีนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับ เครื่องมาร์กอยู่ครบนะครับมาร์กแต้มสีอยู่ครบ เครื่องเดิมไม่เคยแกะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับนี่ บ่มีรอยขันน็อตนะครับเครื่องสีเดิม นะครับก็มีสีทะลงถลอกนะ ตามอายุการใช้งานนะครับดีกว่านี้แพงกว่านี้ครับทีไรกว่านี้ถือกว่านี้นะครับ ดีกว่านี้แพงกว่านี้ครับถ้าขี้ไร่กว่านี้ก็ถือกว่านี้นะครับซื้อรถ มือสองนะครับ เป็นทะเบียนชั่วโมงครบครับ3608 SP Special 249,000 บาทครับด้านหน้าผานพวนนะครับบ่มีโรตารี่นะครับ นี่ด้านหน้าผานพวนนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกดีนะครับ สนใจโทร 0644049068ครับ0644049068ครับ รถตั้งลานตั้งอยู่บ้านแคนดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผู้ใดสนใจจะเข้ามาเบิ่งได้ครับ นี่นะครับเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมๆนะถ้าผู้ใดมักรถเทสีไม่ต้องมานะครับเสียเวลานะครับไม่ต้องมาเสียเวลานะครับผมโมมี่ครับ ผมขายรถสีเดิมนะครับ ขายรถพร้อมใช้งานนะครับขายรถที่ใช้งานได้ครับ ผู้ใดมักสีสันที่เขาเฮ็ดไม่งามบ่ต้องมาครับเสียเวลานะครับ นี่ ผ่านสวยๆครับผ่านใบเต็ม นะครับ โซ่ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับทั้งสองข้าง นะครับนี่ ท้ายแห้งๆนะครับ สิ้นล้อไม่มีรั่วซึมนะครับสิ้นล้อไม่มีรั่วซึมนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถ่ายอยู่ครบนะครับหลังคาแตกมีแตกนิดนึงครับ ราคานี้ขอขายตามสภาพครับ